สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในบทที่สี่เรื่องโปรแกรมแก้หิวนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือข้อที่หนึ่งแก้ปัญหาโดยแสดงลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วน ข้อที่สองเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเพื่อให้ตัวละครเคลื่อนที่ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้นนะคะ คุณครูมีวิดีโอการ์ตูนสั้นๆนะคะ ให้เด็กๆได้ได้ชมกันก่อนเนาะ แล้วหลังจากวิดีโอจบแล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดเทคโนโลยีไปพร้อมๆกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
บทที่สี่ โปรแกรมแก้หิว อิ่มกำลังพักผ่อนเล่นกับเราไม่ได้
งั้นเราไปซื้อไอศกรีมกันดีกว่า
เราจดบันทึกเส้นทางไว้ดีไหม จะได้ไม่หลง
ดีเลย จะได้เอาไว้เขียนโปรแกรมให้อิ่มได้ด้วยนะ ก่อนเราจะเขียนเส้นทาง เรามารู้จักกับบัตรคำสั่งกันก่อนดีกว่า
เราจะได้เขียนบัตรคำสั่งได้ถูกต้อง บัตรคำสั่งแต่ละใบแทนขั้นตอนการทำงานหนึ่งขั้นตอนอย่างชัดเจน เช่น การเคลื่อนที่ เดินขวา เดินหน้า เดินซ้าย และเดินลง
การซื้อของ ซื้อไอศกรีมช็อกโกแลต ซื้อไอศกรีมสตรอเบอรี่ ซื้อเค้ก
แผนที่เส้นทางในตลาดเป็นดังนี้ จุดเริ่มต้น ร้านเค้ก และร้านไอศกรีม โป้งและก้อยเดินไปซื้อไอศกรีม เดินขวาสองช่อง เดินหน้าหนึ่งช่อง เดินขวาสองช่อง เดินหน้าสองช่อง เดินซ้ายสองช่อง เดินหน้าหนึ่งช่อง เดินขวาหนึ่งช่อง เดินหน้าหนึ่งช่อง โป้งและก้อยซื้อไอศกรีมช็อกโกแลตและไอศกรีมสตรอเบอรี่ โป้งและก้อยรับประทานไอศกรีมอย่างเอร็ดอร่อย เราได้กินไอศกรีมแถมยังได้เขียนโปรแกรมด้วยนะ
มาเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งกันเถอะ หนึ่ง เดินขวา สอง เดินขวา สาม เดินหน้า สี่ เดินขวา ห้า เดินขวา หก เดินหน้า เจ็ด เดินหน้า แปด เดินซ้าย เก้า เดินซ้าย สิบ เดินหน้า สิบเอ็ด เดินขวา สิบสอง เดินหน้า สิบสาม ซื้อไอศกรีมช็อกโกแลต สิบสี่ ซื้อไอศกรีมสตรอเบอรี่
โปรแกรมที่โป้งกับก้อยเขียนขึ้นมา มีทั้งหมด สิบสี่ ขั้นตอน คำสั่งเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เปิดไฟ ปิดไฟ บัตรคำสั่งหลายใบสามารถนำมาเรียงต่อกันได้เป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรม ลำดับการทำงาน เดินขวา เดินขวา เดินหน้า เดินหน้า เดินซ้าย เดินลง และปิดไฟ
ว้าว อิ่มทำงานตามโปรแกรมได้
อิ่มชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้ว โป้งและก้อยอยากรับประทานไอศกรีมอีกครั้ง ฝากซื้อไอศกรีมหน่อยนะอิ่ม
ทำตามโปรแกรมนี้เลยนะ
ได้เลย คอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ทำตามคำสั่งในโปรแกรมได้เช่นเดียวกันกับอิ่ม เราเพิ่งเขียนโปรแกรมได้สำเร็จ
โปรแกรมของเรามี สิบสี่ ขั้นตอน
สองชั่วโมงผ่านไป อิ่มยังไม่กลับมาเลย
หิวแล้วนะ
พ่อเห็นโป้งและก้อยไม่สบายใจ จึงเดินเข้ามาถาม ลูกเก่งมากที่รู้จักใช้บัตรคำสั่ง แต่ทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้น พวกเราให้อิ่มไปซื้อไอศกรีมรอนานมากแล้วครับ
แต่อิ่มไม่ยอมกลับมาค่ะ
ลูกสั่งให้อิ่มทำอะไรบ้างล่ะ
ให้เดินไปร้านไอศกรีมและซื้อไอศกรีมค่ะ
ถ้าอย่างนั้น พ่อจะไปตามหาอิ่มที่ร้านไอศกรีมก่อนนะ เจออิ่มแล้วที่หน้าร้านไอศกรีม
ดีจังค่ะ แต่ทำไมอิ่มจึงไม่กลับบ้านล่ะคะ
นั่นสิ ลูกลองคิดดูนะ พ่อไปช่วยหิ้วอิ่มกลับมาจากร้านไอศกรีมอย่างปลอดภัย
พวกเราลืมสั่งให้อิ่มเดินกลับค่ะ
พวกเราจะศึกษาบัตรคำสั่งให้รอบคอบครับ ใช่แล้ว เราต้องสั่งอย่างชัดเจนและครบถ้วนทุกขั้นตอน โป้งและก้อยช่วยกันวางแผนเขียนโปรแกรมใหม่ให้สมบูรณ์ แต่ดึกแล้วก้อยรู้สึกง่วงนอนจึงเข้านอนก่อนโป้ง แต่โป้งนึกสนุก ลองสลับบัตรคำสั่งแบบมั่วๆดีกว่า ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น อิ่มเดินตามโปรแกรมที่โป้งเขียนให้
โป้ง เกิดอะไรขึ้น
บัตรเจาะรู คอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆ อ่านคำสั่งจากบัตรเจาะรู โดยตำแหน่งของรูบนบัตรบอกให้คอมพิวเตอร์ทราบว่าต้องทำสิ่งใด สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้บทที่สี่แล้ว นักเรียนได้รู้ว่า โปรแกรมคือชุดคำสั่งที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน และการเขียนโปรแกรมต้องสั่งเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วน
แบบฝึกหัดเทคโนโลยีนะคะ เด็กๆเตรียมมาเลย เป็นเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า สิบเจ็ด รอเลย เด็กๆเปิดไปหน้า สิบเจ็ด ได้เลยนะคะ เราก็จะทำใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง ไปพร้อมๆกัน พาผมไปซื้อขนมหน่อยครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนพิจารณาบัตรคำสั่งต่อไปนี้ แล้วใช้บัตรคำสั่งเพื่อแสดงทางไปยังสถานที่ต่างๆ โดยเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษที่กำกับบัตรคำสั่งลงในตารางตามลำดับการเดินทาง บัตรคำสั่งของเรานะคะ ก็จะมีอยู่สองกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นการเดินหน้า เดินลง เดินซ้าย เดินขวา และอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นบัตรคำสั่งของไอศครีมช็อกโกแลตกับบัตรซื้อเค้กนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ เนาะ เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ เด็กๆสังเกตว่าบัตรคำสั่งเนี่ยเขาจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษให้นะคะ อย่างเช่นเดินหน้าเขาจะแทนด้วยตัวอักษรตัว A เดินลงแทนด้วยตัวอักษรตัว B เดินซ้ายแทนด้วยตัวอักษรตัว C และเดินขวาแทนด้วยตัวอักษรตัว D ส่วนบัตรคำสั่งซื้อไอศครีมช็อกโกแลตจะแทนด้วยตัวอักษรตัว E บัตรคำสั่งซื้อเค้กจะแทนด้วยตัวอักษรตัว F เดี๋ยวเราไปทำไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า เดินทางออกจากร้านไอศครีมแล้วกลับบ้าน เด็กๆสามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยจะกลับบ้านทางไหนดี เดี๋ยวคุณครูจะแสดงตัวอย่างให้ดูเนาะว่าคุณครูเลือกเส้นทางไหนในการกลับบ้านนะคะ คุณครูจะใช้สัญลักษณ์ลูกศรก่อนนะคะ ในการพาชื่ออะไรนะ พาโป้งเดินทางกลับบ้านนะคะ โดยคุณครูจะให้โป้งเดินมาทางซ้าย จากนั้นเดินลง เดินลง เดินขวา เดินลง เดินลง เดินซ้าย เดินลง แล้วก็เดินไปทางซ้ายก็จะถึงบ้านนะคะ จากนั้นเรามาดูแสดงบัตรคำสั่งกันที่เราได้ คำสั่งแรกเราสั่งให้โป้งอะไรคะ เดินไปทางออกจากไหนก่อน ซื้อไอศครีมเสร็จแล้วเราต้องเดินออกจากร้านไอศครีม ร้านไอศครีมมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นก็คือตัว E คุณครูก็เลยนำตัว E นะคะมาเขียนไว้ในช่องก่อน เป็นบัตรคำสั่งลำดับที่หนึ่ง จากนั้นเราสั่งให้โป้งเดินซ้าย บัตรคำสั่งเดินซ้ายเขาแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว C คุณครูก็นำตัว C มาเขียนไว้ในช่องที่สอง จากนั้นโป้งก็เดินลง ในบัตรคำสั่งเขาแทนด้วยตัว B นั่นเองนะคะ คุณครูก็นำตัวอักษรตัว B มาเขียนในช่องที่สาม จากนั้นก็เดินลงอีก ช่องที่สี่ก็จะเป็นตัว B ช่องที่ห้า เดินไปทางขวานะคะ ทางขวาเขาจะให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นก็คือตัว D คุณครูนำตัว D มาใส่ที่ช่องที่ห้าแล้วนะ จากนั้นช่องที่หก เดินลงแทนด้วยตัว B เดินลงอีกครั้งหนึ่ง ช่องที่เจ็ดก็เป็นตัว B ช่องที่แปด เดินไปทางซ้าย นั่นก็คือตัว C นั่นเองนะคะ จากนั้น ก็เดินลงมา เดินลง ใส่ตัวอักษรตัว D และตัวอักษรช่องสุดท้ายนั่นก็คือตัว C โป้งก็เดินกลับถึงบ้านแล้วนะคะ ง่ายกันง่ายไหมเอ่ย ง่ายๆเนาะไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดู ข้อที่สองสิให้เด็กๆเนี่ย เดินทางออกจากบ้านเพื่อไปซื้อขนมเค้ก อันนี้นะคะในรูปตารางเนาะเราจะเห็นว่าถ้าเป็นเส้นทึบเนี่ย โป้งไม่สามารถจะเดินทางผ่านเส้นทึบได้แต่โป้งจะเดินทางผ่านได้เฉพาะที่เป็นรอยประเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคุณครูจะยกตัวอย่างการเดินทางของโป้งจากบ้านออกไปซื้อขนมเค้กนะคะ โดยจะให้เดินไปทางขวา เดินขวา เดินหน้า เดินหน้า เดินขวา เดินหน้า เดินซ้าย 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 เดินหน้า แล้วก็เดินขวาก็ถึงร้านเค้กแล้วนะคะ เด็กๆลองวาดรูปตัวลูกศรตามคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ย ไปใส่ไว้ในตารางข้างล่างกัน ลำดับบัตรคำสั่งที่ได้นะคะ ก็จะเป็น เดินขวาจะแทนด้วยตัวอักษรตัว D dog แล้วก็เดินขวาอีก ก็ใส่ตัว D ไปในช่องที่สอง จากนั้นเดินหน้า ภาษาอังกฤษนั่นก็คือแทนบัตรคำสั่งก็คือตัว A เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งก็เป็นบัตรคำสั่งตัว A เดินไปทางขวาบัตรคำสั่งตัว D เดินไปข้างหน้าบัตรคำสั่งตัว A เดินไปทางซ้ายบัตรคำสั่งตัวอะไรเอ่ย ตัว C เดินไปทางซ้ายอีก บัตรคำสั่งตัว C และเดินไปทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็เป็นบัตรคำสั่งตัว C จากนั้นให้เดินหน้า แทนด้วยตัว A ถึงร้านไอศครีมแล้วเราเดินเลี้ยวเดินขวานะคะ แทนด้วยตัว D dog นะคะ เสร็จไปแล้วกับการที่พาโป้งไปซื้อขนมเค้กหรือยัง โป้งถึงร้านขนมเค้กหรือยังเนี่ย อ่าเราจะต้องใส่อะไรคะ บัตรคำสั่งของร้านขนมเค้กนั่นก็คือตัว F นั่นเองนะคะ ไว้ในช่องสุดท้ายเนาะ ขณะนี้โป้งก็ได้เดินทางจากบ้านไปซื้อขนมเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา ใบกิจกรรมที่ สี่จุดสอง เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียน ประมาณ หนึ่งนาทีได้ไหม หรือว่า ห้านาที ให้ให้เด็กๆ ให้เวลาเด็กๆ ห้านาทีนะคะ ลองทำ แบบฝึกใบกิจกรรมที่ สี่จุดสอง เนาะ เดี๋ยวเราจะเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาบัตรคำสั่งต่อไปนี้แล้วช่วยคุณครูจัดหนังสือ โดยเลือกบัตรคำสั่งแล้วเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษทำเหมือนตะกี้เลย นำตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียน เพื่อเรียงหนังสือใส่กล่อง ให้นำหนังสือเล่มที่ หนาที่สุด อยู่ด้านล่าง และเล่มที่บางที่สุด อยู่ด้านบน โดยมีข้อกำหนดว่า หยิบได้ครั้งละหนึ่งเล่มเท่านั้นนะคะ บัตรคำสั่งเขาก็จะมีบัตรแรกเลยก็คือ หยิบหนังสือสีเขียว แทนด้วยตัวอักษรตัว A หยิบหนังสือสีส้ม แทนด้วยอักษรตัวอักษรตัว B หยิบหนังสือสีเทา แทนด้วยตัวอักษรตัว C และใส่กล่อง แทนตัวอักษรตัว D ไหนมาดูรูปหนังสือกัน ดูรูปหนังสือหน้า ยี่สิบ นะคะ เขาบอกว่าให้เล่มที่หนาที่สุดให้อยู่ด้านล่างใช่ไหม หน้า ยี่สิบ เราสังเกตแล้วว่าหนังสือเล่มอะไรเอ่ยที่หนาที่สุดสีอะไรสีเขียว สีส้ม หรือว่าสีเทาคะ อ่า หนังสือสีส้มนั่นเอง หนังสือสีส้มเป็นเล่มที่หนาที่สุด หนังสือสีส้มเนี่ยเขามีบัตรคำสั่งแทนตัวอักษรคือตัว B bird นะคะ เด็กๆก็นำตัว B มาเขียนที่ช่องที่หนึ่ง เขาบอกอีกว่าโจทย์กำหนดอีกว่าให้หยิบได้ครั้งละหนึ่งเล่มเท่านั้น เราหยิบเล่มสีส้มตัว B แล้ว แทนด้วยตัว B แล้ว เราก็นำไปใส่กล่อง ใส่กล่องคือตัวอักษรตัว D จากนั้นมาดูสิคะอันไหนเล่มที่ หนารองลงมา เล่มเล็กลงมารองจากเล่มสีส้ม ระหว่างสีเขียวกับสีเทา อ่า ถูกต้องค่ะ เล่มสีเขียวแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว A นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็หยิบหนังสือเล่มสีเขียวไปใส่ในกล่อง ใส่กล่อง แทนด้วยตัวอักษรตัว D และเล่มสุดท้ายเล่มที่บางที่สุด นั่นก็คือเล่มสีเทา แทนด้วยตัวอักษรตัว ตัวอะไรเอ่ย ตัว C นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ในกล่อง เป็นอันช่วยเป็นอันอะไรนะจัดหนังสือช่วยคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทำตามคำสั่งโดยที่เล่มหนาสุดเนี่ยเอาไว้ล่างสุด และเล่มบางสุดไว้ข้างบนนะคะ ก็จะได้ช่องที่หนึ่งคือตัว B ช่องที่สองคือตัว D ช่องที่สามคือตัว A ช่องที่สี่คือตัว D ช่องที่ห้าคือตัว C และช่องที่หกคือตัว D นะคะ ข้อ สี่ ไปกิจกรรมที่ สี่จุดสาม สี่จุดสาม นี้ ช่วยคุณย่าจัดผลไม้นะคะ ให้นักเรียนช่วยคุณย่าจัดผลไม้โดยเลือกบัตรคำสั่ง แล้วเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ เขียนอีกเหมือนตะกี้เลย เหมือนแบบฝึกหัดใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง เลย ใต้บัตรคำสั่ง แต่เขาบอกว่าไง หยิบผลไม้ได้ครั้งละหนึ่งผลเท่านั้นนะคะ มาดูเงื่อนไขกันดูซิว่าคุณย่าเนี่ยจะช่วยช่วยจัดผลไม้อะไรบ้างใส่ในตะกร้านะคะ มาดูบัตรคำสั่งกันก่อนนะคะ บัตรคำสั่งแรกคือ หยิบแอปเปิลหนึ่งลูก เขาแทนด้วยตัว A หยิบกล้วยหนึ่งลูก แทนด้วยตัวอักษรตัว B ตะกร้าสีน้ำเงิน แทนด้วยตัวอักษรตัว C ตะกร้าสีเขียว แทนด้วยตัวอักษรตัว D ตะกร้าสีแดง แทนด้วยตัวอักษรตัว E เขาให้โจทย์มาบอกว่า จัดแอปเปิลสี่ลูกใส่ตะกร้าสีแดงนะคะ เมื่อตะกี้เราดูแล้วว่าบัตรคำสั่งในการจัดแอปเปิลเนี่ย เขามีเงื่อนไขว่าให้หยิบได้เพียงครั้งละหนึ่งผลเท่านั้น เรามาลองจัดแอปเปิลใส่ตะกร้าให้คุณยายกันคุณย่ากันเลยนะคะ แอปเปิลลูกที่หนึ่งแทนด้วยตัวอักษรตัว A หยิบใส่ตะกร้าสีแดง ตะกร้าสีแดงตะกี้แทนด้วยตัวอักษรตัว E แล้วก็ช่องที่สองนี้เราหยิบแอปเปิลแล้ว จากนั้นก็วางลงตะกร้า ตัว E ต่อมาเราก็กลับมาหยิบแอปเปิลลูกที่สองแทนด้วยตัวอักษรตัว A เอาไปใส่ในตะกร้าสีแดงเหมือนเดิม แทนด้วยตัว E แอปเปิลลูกที่สามแทนด้วยตัวอักษรตัว A ใส่ตะกร้าสีแดง แทนด้วยตัวอักษรตัว E และแอปเปิลลูกที่สี่แทนด้วยตัวอักษรตัว A แล้วหยิบใส่ตะกร้าสีแดงเหมือนเดิม นั่นก็คือตัวอักษรตัว E เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ต่อมานะคะ ข้อสุดท้าย อ่าแล้วสำหรับข้อที่สองนะคะ คุณย่าบอกว่าจัดแอปเปิลและกล้วยอย่างละสองลูกลงในตะกร้าสีน้ำเงินและสีเขียว ในข้อสองนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆได้ลองฝึกทำเองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปคุณครูจะมาเฉลยให้ ว่าเด็กๆเนี่ยทำถูกต้องไหม สามารถจัดตะกร้าผลไม้ให้คุณย่าได้ตามที่คุณย่าต้องการหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเป๊ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ